สำหรับคนที่กำลังสนใจในเรื่องงาน restore นะครับผมจะบอกเลยครับว่า มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่การคุยนะครับคุยรายละเอียดนะครับเอารถมาตีราคา นะครับรถตีราคาคุยรายละเอียดเช็คอะไหล่นะครับสมมุติถ้ามันเป็นรถท้องตลาดอะอย่างเช่น Sport Rider ถ้าเป็นรถโตโยต้าที่เรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยอะไหล่มีทุกอย่างมีตัวเนี้ยในเรื่องราคาเนี่ยเราจะได้ราคาครบเกือบ 90% ที่เหลือเนี่ยอีก 10% เนี่ยเตรียมไว้ตอนที่เวลาเราเขาเรียกว่ารื้อออกมามันมีอะไรอะไรเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งนะครับอย่างเงี้ยราคาจะได้ชัดเจนแน่นอนผมจะบอกราคาคร่าวๆให้ฟังเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจคลิปนี้จะมีคำตอบหมดเลยครับเรื่องราคาคร่าวๆถ้าอยากทำ body เริ่มต้นนะครับ stage 1ทำแค่งาน body รอบนอกเริ่มต้นอยู่ 45,000 ถึง 50,000 แต่ถ้าอยากได้งาน step แบบ 100% นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 75,000 นะครับช่วงล่างทำแบบ 100% เริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 ช่วงล่าง stage 1เริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับในสำหรับรถไซส์นี้นะฮะ อ่ะ มาถึง อีกหนึ่งรุ่นนะครับเราก็จะบอกว่าเรามีการเขาเรียกว่า ศึกษา นะครับเป็นรถรุ่นแปลกๆเนี่ยเรามาต้องบอกว่าอาจจะเสียเวลาลูกค้า2รอบศึกษานะครับแล้วก็หาอะไหล่นะครับแล้วก็เราถึงจะทำใบเสนอราคาให้ได้แต่ถ้าเป็นรถท้องตลาดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับเราก็จะ จัดมาแบบ เป๊ะๆๆๆหมดเลย ตอนนี้นะครับคิวของเรานะฮะคนที่สนใจนะครับรีบทักมาเลยครับโทรหาผมไม่รับนะครับทักมาในเพจถ้าทักมาในเพจไม่รับขับรถมาที่อู่ครับเราจะอธิบายทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็